พันเอกหม่องชิตตู่ผู้นำกลุ่ม BGF เปิดเผยแผนที่จะส่งเหยื่อค้ามนุษย์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ผ่านมาไทยราว 10,000 คนแล้ว แผนของหม่องชิตตู่มีทั้งหมด 4 ขั้นตอนด้วยกัน 1. สำรวจและรวบรวมชาวต่างชาติ 2. กวาดล้าง 3. ยึดและทำลายอุปกรณ์ 4. ชาวต่างชาติที่ถูกควบคุมได้จะถูกประสานงานส่งผ่านมายังไทยและส่งกลับประเทศต้นทางอีกที ในหนังสือขอความร่วมมือที่ BGF จาหน้าถึงภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมของไทย BGF ได้อธิบายว่าได้มีการประชุมระหว่างผู้นำและภาคส่วนต่างๆ 20 คนที่เมืองชเวโกโกถึงการกวาดล้างขบวนการออนไลน์ผิดกฎหมาย ซึ่งนั่นก็คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั่นเอง โดยมีมติแจงเป็นข้อๆดังนี้ 1. สำรวจและรวบรวมชาวต่างชาติที่เข้ามาทำงานในแก๊งคอลเซ็นเตอร์และประสงค์อยากกลับประเทศ 2. BGF จะกวาดล้างและจับกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งปิดล้อมและตรวจค้น 3. BGF จะยึดและทำลายอุปกรณ์ที่ใช้ในขบวนการทั้งหมด และขั้นตอนที่ 4 เชื่อมโยงกับ 1-3 คือชาวต่างชาติที่ควบคุมตัวได้ และประสงค์กลับบ้านเกิด BGF ได้รวบรวมไปใกล้สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 เพื่อประสานส่งผ่านประเทศไทยที่แม่สอดแล้วส่งกลับประเทศของแต่ละคนต่อไป วันก่อนมีการส่งชาวต่างชาติมาไทยแล้ว 261 คน และในหนังสือของ BGF ระบุว่ารวบรวมชาวต่างชาติได้อีกกว่า 500 คนแล้ว แต่ท้ายสุดชาวต่างชาติจะข้ามมาไทยในกระบวนการลักษณะนี้จากแหล่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเมียวดีอาจมากถึง 10,000 คนเลยทีเดียว